เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า miside นะครับ ซึ่งเป็นเกมจีบสาวน่ารักน่ารักสดใสนะครับผมทุกคน เชื่อผมสิมันคือเกมน่ารักสดใส เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นอะไร เมื่อกี้ผมเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ฮะทุกคน ดูหน้าน้องนะ อ้าวเฮ้ย เอ้า นี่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 เห็นปะน้องจะ <laughs> น้องจะหันหน้ามามองเราแล้วแบบว่า จะออกเกมเหรอ นี่นี่อันนี้น้องหน้ายังมีความสุขอยู่นะครับ แต่เมื่อผมเอาเมาส์ไปชี้ที่ออกเกมปุ๊บ หน้าน้องจะเริ่มแบบ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ ดูดูพยายามจะเอาปุ่มออกเกมหนีเมาส์ด้วยนะเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เออเว้ย โอเค ก็ ขอโทษ ก็เป็นเกมจีบสาวน่ารักน่ารักนะครับผม ไป เราเฮ้ย มีตัวละครด้วยเหรอ มิตะ อ๋อ มิตะคือน้องคนนี้ใช่ไหม มิตะเป็นตัวละครหลักของเกมที่เริ่มต้นด้วยการแสดงเป็นเพื่อนคู่ใจสไตล์ทามากอจินะฮะบนสมาร์ทโฟนของผู้เล่น ด้วยบุคลิกภาพที่เป็นมิตร และบางครั้งก็ขี้เล่น เธอจะคอยกระตุ้นให้ผู้เล่นใช้เวลากับเธอมากขึ้น ผ่านความอบอุ่น และไหวพริบที่แสนมีเสน่ห์ เธอจะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ตาม ภายใต้ความไร้เดียงสาของเรานั้น มิตะมีความตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกในเกมและโลกความเป็นจริง เธอสามารถพูดคุยเกี่ยวกับทั้งสองโลกได้อย่างเป็นธรรมชาติและน่าสนใจ ทำให้เธอกลายเป็นตัวละครที่น่าดึงดูดและน่าค้นหาในเวลาเดียวกัน อืม เป็นตัวละครที่มีมีการรู้ตัวตนว่ามีชีวิตอยู่ในเกมนะครับ โอเคปะเดี๋ยวไม่ไปเสียเวลาละ เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยทำไมภาพมันกริช วันที่หนึ่ง เอาว่าตื่นเต้น ไม่ได้เล่นเกมเนื้อเรื่องแล้วก็อัดคลิปมานานแล้วนะครับ ภูมิใจนำเสนอ อิฮา อิฮาสโตะเหรอ อิสฮาสโตะ อุ้ย อ่า อ๋อใช่ฮะ ผมลงวัดภาษาไทยมานะครับ <coughs> บทสอนการเล่นคุณต้องสอนวิธีเล่นไหม ต้องต้องการสอนวิธี วิธีสอนเล่นไหม โอเค โอ้โห นี่เราเหรอ เป็น เอ่อ หนุ่มหน้าจืดนะครับ Resident Evil โฟร์ มอดภาคไทยเร็วๆนี้ เฮ้ย เอาว่ะ อันนี้ไง นี่ไง เห็นไหม นี่นี่นี่ มาม่าทอด นี่ไงฮะ ต้องขอขอบคุณเพจมาม่าทอดด้วยนะ ที่ทำซับภาษาไทยมาให้เล่นกันนะครับผม มีช่อง YouTube ของเขาด้วยนะ เออ ก็อย่าลืมไปทักทาย เอ้ย ไปติดตามไปแวะไปดูได้นะฮะ โอเค ให้ดูสิ เราต้องทำอะไร สำรวจห้องก่อนละกันนะครับ สำรวจห้อง บ้านเรามีอะไรบ้างนะ อุ้ยมี มี PlayStation โฟร์ ด้วยนะเนี่ยนะ ใช่ไหม หรือ เอ๊ะ PlayStation โฟร์ เนาะ น่าจะ โฟร์ ถ้าจำไม่ผิด นะฮะ อ่า มีขวดโคล่าวางอยู่ขอบหน้าต่าง มีคอมด้วยนะ เปิดคอมเล่นเกมกันไหม โอ้โห ห้องรกเหมือนห้องในชีวิตจริงเราเลยนะฮะ มีแคลอรี่ เบอร์แม่ <laughs> การทำงานต้องกระตุ้นด้วยการทำงานนะครับ อืม ก็มีรูปของใครก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตัวเรากับใครสักคนหนึ่งแม่หรือเปล่า แล้วก็อันนี้เป็นรูปครอบครัว อ่า มีเรามีแม่มีพ่อแล้วก็น้องสาวเหรอ น่าจะเป็นน้องสาวนะครับ อืมโต๊ะคอม ทำไมเอากระดาษทิชชู่มาวางตรงนี้นี่ สงสัยกินข้าวบนโต๊ะคอม แล้วก็ นะ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม มี นูด นูเดิล นะครับ เวลากินแล้วมันเลอะปากก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดปากอะไรเงี้ย มี อ่า Silent Hill ด้วย เออ โอเค ก็คลิกซ้ายเพื่อสำรวจ เดี๋ยวแป๊บนึง สำรวจห้องก่อน อ่ะ มีถังขยะด้วยนะ แต่ไม่ยอมเอาทิ้งถังขยะ เอาขยะทิ้งพื้นเนี่ยไปหมด งง เฮ้ย โอ้โห ขนาดปฏิทินเขายังทำละเอียดมากเลย ซับภาษาไทยนะครับ มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะ วันนี้วันอะไร มาม่าทอดนะ น่ารักจัง โอเค แกมาทำอะไรอยู่บนเตียงเนี่ย เจ้าเสื้อ หืม เก็บไปใส่ตู้ไหม ต้องทำอะไรอีก สำรวจ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยอะ แก้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่แตะมันอีกเลย ถ้าลองเล่นอีกครั้งฉันคงแก้ไม่ได้อีก เอา <laughs> อ๋อ ก็คือพอเล่นรูบิกแล้วแบบแก้ได้เสร็จปุ๊บก็คือไม่เล่นอีกเลยเอ้ย แต่ทำไมมียงมียาแบบวางเต็มไปหมดเลยแฮะ เราเป็นอะไรหรือเปล่า คอม ไหนดูซิ list งานที่ต้องทำ ต้องเขียนสคริปต์ตัวละคร แล้วค่อยเขียนโค้ดอีกทีนึง อือฮึ นอนคือที่สุด นอนแมวสุดน่ารักกำลังนอนบนแตงโม อ๋อ น่ารักจังเลย นอนแมวเราเหรอ อืม เวลาหันจอขึ้นมาตรงนี้มันจะซูมเข้าไปเอง โอเค นี่ไง พี่สาวกับฉัน เราไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียว เธอชอบออกไปข้างนอก ส่วนฉันก็ชอบอยู่ที่บ้าน อ่าฮะ เป็นพี่สาวนี่เองนะครับ อ่า ต่างกันคนละขั้วเลย เอ้ย คู่มือหุ่นยนต์ชีวภาพ วิธีลบการเขียนโปรแกรมออกจากหัว อืม มีหนังส่งหนังสือนะครับ อันนี้รูปภาพครอบครัว อืม ชีวิตทำงานนี่มันปลูกฝังเรื่องมารยาทให้เราสุดๆเลยเนาะ ยังรู้สึกผูกผูกพันแปลกๆอยู่เลย แต่ว่าฉันจะได้เจอพวกเขาอีกไหมนะ เดี๋ยวทำไมฉันถึงแขวนรูปนี้เนี่ย อ้าว เป็นเพื่อนร่วมงานเหรอ อ๋อ เออ เพื่อนร่วมงานน่าจะคนละคนกับคนนี้นะครับ ผมคนละสีกัน โอเค อย่างสุดท้ายเรากดได้หรือเปล่า มีอะไรไหมอ่ะ มี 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 เครื่องบิน หยิบมา เงี้ยว เอ้ย เงี้ยว ไปให้สุดขอบฟ้าเลย นะครับ อายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> ดูหน้าแล้วยังไม่น่าโต โอเคถังขยะ เก็บขยะหน่อยไหม เฮ้ย ฉันยังยุ่งลืมเอาขยะไปทิ้งเลยเนี่ย คราวนี้ฉันต้องเอาขยะไปทิ้งให้ได้เลย แล้วจะเอาเอาไปทิ้งตอนไหนดีนะ อืม ก็ยังไม่เอาไปอยู่ดีนะครับ หมดละ ไป เรามาเล่นโทรศัพท์กันดีกว่า ตรวจสอบ มีหนึ่งข้อความนะ เปิดข้อความอ่าน โหลดแอป อืม เขียน เพื่อน เอ็ม เค ดูเวอร์ชั่นใหม่นี่สิ อ๋อ เพื่อนส่งข้อความมาให้เหรอ ดูเวอร์ชั่นใหม่นี่สิ คุณจะต้องชอบมันแน่เลย โหลด เฮ้ย แอปเหรอ โหลดเลยอะ โหลดแอป ฮึบ นั่ง โหลดมาแล้ว ติดตั้ง เปิดแอป อ๋อ เป็นแอปแบบเอียงโทรศัพท์เล่นด้วย
はじめまして。
สวัสดีฉันชื่อมิตะนะ
私はミタ。
อ๋อ คุยกับน้อง
あなたのお名前は？
คุณชื่ออะไรหรอ วิ เราใส่ชื่อนี่ไง เราตั้งชื่ออยู่แล้ว เอ๊ะ หรือเราเปลี่ยนชื่อดี ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
<laughs> 会えて嬉しい。
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
あのね、
นี่คือว่า
急いでたから
ครั้งก่อนฉันรีบมา
部屋が散らかったままなの。
ฉันรีบมากเลยจนเผลอทำที่นี่เลอะเทอะไปหมดเลยนะ่ะ อืม
片付けるの手伝ってもらえないかな。
คุณจะช่วยฉันทำความสะอาดหน่อยได้ไหม ได้เลย นี่ เอาว่าไวฟุ เรามีไวฟุในมือถือเราก็ไม่เหงาแล้ว เออ นี่ เก็บเสื้อผ้าให้น้องนะครับ แหม มาดูแลเป็นพ่อบ้าน เนี่ย ว้าว
どうもありがとう。
ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากจริงๆ วันที่สอง อ่า เหมือนจะติดแอปนะเนี่ยนะ เราเล่นอีกแหละ การงานไม่ทำ เล่นแต่แอปนี้อย่างเดียว เอาเรื่อง
あのね、お腹が空いちゃって。
คือว่านะ ฉันเริ่มจะหิวซะแล้วสิ ท้องร้องจ๊อกๆเลย
もう我慢できないの。
ฉันหิวมากเลยอ่ะ
チキンスープの材料を買ってきてくれる？
ช่วยซื้อวัตถุดิบมาทำซุปไก่ให้หน่อยได้ไหม ซื้อวัตถุดิบทำอาหาร อือหือ อุ้ยมีเสื้อผ้าด้วย อาหารนะครับ อ่า ซุปไก่ ซื้อ ว้าว
バッチリだよ。
นี่แหละที่ฉันต้องการ
それじゃあ
เอาละ
一緒にお料理しよう。
เรามาทำอาหารด้วยกันเถอะ หั่นผัก อือหือ หั่นโปเตโต้ก่อน โปตาโต้ ชึบ เฮ้ย โอ้โห เอาว่ะ นี่เกมทำอาหารในฝันที่เราอยากเล่น ฮึบ แบบนี้เลย อันนี้ต้องกดดึงลาก โอ้ เอา ตัดเลย
今日は
โอ้เรายังเล่นต่อเนื่องนะครับห้าวันติดเลย
お手頃なテレビを買いに行くつもりなの。
วันนี้ฉันว่าฉันจะซื้อทีวีแบบพกพาหน่อยละ พกพาเหรอ ทีวีพกพาคืออะไร
小さめでアンテナがついてて、
อันเล็กๆ
お散歩にも持って行きたいな。
มีเสาอากาศเหมาะที่จะพกไปเดินเล่นได้ คุณพอจะนึกออกหรือเปล่า
そうだ、ミニゲームをプレイするとお金がもらえるんだよ。
อ่าฮะ
覚えておいてね。
คุณเล่นเกมเพื่อหาเงินเพิ่มได้นะ
プレイしてお金を稼いで
อืม
私にテレビを買ってくれる？
คุณช่วยเล่นเกมหาเงินแล้วซื้อทีวีให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เอ่อ เล่นเกมหาเงินเหรอ เป็นมินิเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม มีหลายเกมเลยแฮะ ลองอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ทำอะไรวะ อืม หืม เฮ้ย โอ้ ขันน็อตเหรอ อ่าฮะ ขันน็อต อืม แล้วก็เปิดตลับ แกะออกมา อ๋อ เป็นเกมแบบว่า เออ มันก็เพลินดีนะ มันก็เพลินดี ผมชอบแฮะ เป็นเกมแบบ เอ่อ แกะตลับ <laughs> มัน มันเรียกว่าอะไร งานช่าง งานช่าง อ่า นี่ ได้ร้อยห้าสิบบาท เออเว้ย ก็เพลินดี อันนี้ล่ะ ต่อสายไฟปะ ชืบเรียบร้อย เย่
すごい。
เยี่ยมเลย
これだけあれば十分テレビを買えるね。
ตอนนี้คุณมีเงินมากพอที่จะซื้อทีวีให้ฉันแล้วล่ะ ทีวีใช่ไหม ซื้อตรงไหน เฟอร์นิเจอร์ อ่า ทีวี นี่ ขนาดย่อมเยา เดี๋ยวทีวีนี้ก็มีอยู่แล้วนะ อ๋อ เป็นทีวีน้อย อันเล็กอันน้อยจริงด้วย
持ち運びやすいし
ว้าว
手頃だし、
แบบนี้แหละที่ฉันอยากจะได้
まさに欲しかったやつ。
อือหือ
ありがとう。
ขอบคุณนะ โอ้โห ข้ามมาวันที่สิบเลยเหรอ
もう帰ってきたの？
คุณตื่นแล้วเหรอ คุณกลับมาแล้ว เออ คุณกลับมาแล้วนะครับ
あのね、
นี่
櫛をなくしちゃったの。
หวีฉันหายน่ะ
探すのを手伝ってくれる？
คุณช่วยหาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ナイトスタンドの方を見てみて。
ลองดูตรงโต๊ะข้างเตียงก่อนนะ
そこにあるかも。
ฉันหวังว่ามัน ฉัน ฉันน่าจะวางมันไว้แถวๆนั้นน่ะ โต๊ะข้างเตียง
うー
ไม่มี
ん、
อืม
ここにはないみたい。
เหมือนจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
他の場所を探してみて。
มันต้องอยู่สักที่หนึ่งนั่นแหละนะ
オーブンの中は見ないで。
ช่วยลองหาวิธีอื่นให้หน่อยนะ ลองหาที่อื่น อย่าไปเปิดเตา อย่าไปเปิดเตาอบดูก็พอฮะ
もう探したから。
เพราะฉันไปเปิดดูมาแล้ว อืม แปลกๆนะ โอเค คือแทนที่น้องจะใช้คำว่าอย่า ทำไมน้องถึงไม่พูดคำว่า เออ ในเตาฉันไปเช็คมาแล้วนะ เธอไม่ต้องเปิดก็ได้ อ่ะ ลองเปิดดูดิ
あ、そこは見ないでって言ったでしょ。
เออ นี่ฉันบอกไปแล้วไงว่าอย่าไปเปิดดูนะ
もう、あとは私が片付けるから。
โธ่ หันไปเลยนะ ฉันจะรีบทำความสะอาดก่อน
とりあえず他の場所を探してみて。
เรียบร้อยแล้ว ไปหาตรงอื่นกันต่อเถอะ
それと、
เอ่อ แล้วก็
今見たことは忘れてね。
ลืมสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้ไปด้วยนะ โอเคหรือเปล่า <laughs> เออ โอเค โอเค อ่า หวีมันก็ควรจะอยู่ในห้องนอนเนาะ ไม่ไปหาที่อื่นก็ได้ อืม โต๊ะคอมไม่มี อุ๊ย มีเป็ดย่างด้วยนะเนี่ยนะ ห้องน้ำหรือเปล่า เออ เราอาจจะจะ ของปลอมหรือเปล่าวะ น่าจะมีดปลอม เอิมแปลกๆละ น้องไม่น่าจะเห็นมั้ง เออไม่มีคอมเมนต์อะไรทั้งนั้น อุ๊ย โอ้ ได้ตังค์โดตังค์เลย โต๊ะทีวี โต๊ะข้างโซ ฮะ อะไรวะเนี่ย มีโต๊ะอยู่ใน เอ้ย มีตู้อยู่ในตู้อยู่ในตู้อยู่ในตู้ โอเค มีตู้ ไม่มี ไม่มี ไม่ใช่ ไม่ อืม หมดแล้วแฮะ ตรงนี้ก็คือเหลือในห้องครัวแล้วแหละ อันสุดท้ายแล้ว เจอไหม เจอว่ะ นี่เราบังเอิญหรือว่าไง
見つけてくれたんだね。
เรา เราบังเอิญกดมันเป็นอันสุดท้ายหรือว่ามันบังคับให้เรากดทุกๆอย่างก่อนแล้วค่อยมาเจออันนี้เป็นอันสุดท้ายวะ เออช่างมันเถอะ คุณเจอมันแล้วเก่งจังเลย
素敵。
ถ้างั้น
次はどうしよっか。
เราจะทำอะไรกันต่อดีล่ะ โอ้โห ข้ามมาวันที่ยี่สิบ
私のためにいろいろしてくれて
นี่สวัสดี
すっごく嬉しいよ。
คราวก่อนฉันช่วยคุณ เอ้ยคุณช่วยฉันได้มากจริงๆนะ
でもね、
แต่ว่านะ
この前のテレビ
ทีวีนั่นน่ะมันเจ๋งมากเลยแต่ว่ามันพังเร็วสุดๆเลยล่ะ
すぐに壊れちゃったの。とても素敵だったのに。
อืม
あ、クローゼットを動かさなきゃ。
ยังไงก็คุณมาช่วยฉันย้ายตู้เสื้อผ้านี้หน่อยได้ไหม
とっても
มันหนักมากๆเลยล่ะ
とっても重いんだ。
อืม มีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้า ทำไงอ่ะ กดตัวนี้เหรอ อ๋อ
本当にありがとう。
ขอบคุณมากๆเลยนะ
大好き。
ฉันรักเธอนะ รักที่สุดเลย โอ้ ข้ามวันที่สามสิบสาม
あ、
เป็นเดือนแล้วอ่ะ
ごく寂しかった。
โอ้
まだ一日しか経ってないのに。
นี่แค่วันเดียวเองนะ ทำไมฉันถึงคิดถึงเธอจัง
もっと私に会いに来てほしいの。
ฉันอยากจะให้เธอมาหาฉันบ่อยๆจัง โอ้ มีของขวัญด้วย อ๋อ ของขวัญให้น้อง เออ
私のために？
นี่ให้ฉันเหรอ
ありがとう、
ขอบคุณนะ
ありがとう、ありがとう。
ขอบคุณมากๆเลย วันที่สามสิบเจ็ด
あのね、ふと思ったんだけど、やっぱり
นี่ ฉันลองมาคิดดูแล้วน่ะ ฉันอยากจะเจอตัวคุณ
君に直接会いたいよ。
แบบจริงจัง หมายหมายความว่าไงอะ
それができないのが
แต่มันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก
とっても辛くて。
เออ ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ คือหมายความว่ายังไงมิตะ
君が好きなの。
ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ
本当に好きなの。毎日私のために何かをしてくれて、
ที่เธอช่วย คอยช่วยอยู่กับฉันทุกๆวัน
どうにかして
ฉันเองก็อยากจะตอบแทนเธอบ้างเหมือนกันนะ
私も君に恩返しをしたいな。
จุดๆๆ
実はね、
นี่ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว
いい考えがあって。
อะไรหรอ อะไรอะ ทำอะไร ทำไมซูมมา มีอะไร
今から君は私と一緒にいられるよ。
ตอนนี้เธออยู่กับฉันแล้วนะ
スマートフォンを置いてみて。
ลองวางมือถือลงดูสิ What? ฮะ วางมือถือ ลง เฮ้ย ทำไมเรามานั่งเล่นตรงนี้วะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันดูคุ้นจัง เดี๋ยวนะ นี่ฉันอยู่ในเกมเหรอ นี่ฉันอยู่ในเกมเหรอ เซฟแล้ว โอ้ เรามาอยู่ในบ้านน้องมิตะนี่หว่า เดี๋ยว สวัสดี อุ้ย ผมสั้นน่ารักจังอะ อุ้ย อุ้ย ผมสั้นน่ารักมากเลยอะ คาวาอี้มาก ว้า เล่นจนไม่ลืมหูลืมตาวาร์ปมาอยู่ในบ้านน้องเฉย งง นี่เธอทำอะไรฉันเนี่ย โอเค เข้าไปในนี้ใช่ไหม วุ ว้าว คืออะไรอะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ เริ่มต้นด้วยการเปิดเครื่องก่อน เอ่อ นี่สินะ เวอร์ชันเก่าเกินไป เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นำวัตถุไปที่เครื่องสแกน วัตถุ วัตถุ นำของเหล่านี้ไปวางที่เครื่องสแกน ช้อน ดินสอ ยางรัดผม ช้อน ดินสอ ยางรัดผม ดินสออันนี้เหรอ วาง ออกไปได้ไหม ออกไปข้างนอก ล็อก ล็อกจริงด้วย สแกนไอเทมแล้วกดเปิดเครื่อง พร้อมรันแล้ว อือฮึ เปิดเครื่อง กำลังโหลดเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยว ฮะ ดูดิ ใครวะ อะไรวะ คืออะไร หืม เสร็จหรือยัง มันเข้าไปในนี่เหรอ โอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปที่ตู้ฟิวตรงประตูหน้า ไฟดับ พลังงานไม่พอ รีสตาร์ทพลังงาน โอเค เกิดข้อผิดพลาดนะครับ เหมือน โอ้โห เกมสยองขวัญเลย เหมือนมันจะดึงไฟแล้วทำให้ไฟคัทเอาท์ดับนะครับ โอเค รีไฟ เรียบร้อย อย่าบอกนะยืนอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ย ไม่มี แหม ฮันแน่ อยู่ไหนอะ หาแบตเตอรี่แล้วนำกลับมาใส่ที่เครื่อง อันนี้หรอ ตรงนี้ คุณคือใคร ไม่รู้ ใครอะ แบตเตอรี่มันจะไปอยู่ไหนได้วะ มองไม่เห็นฉันหรอ อยากเล่นเกมไหม เฮ้ย เดี๋ยว ฮะ เออ ชิบหายละ อาบน้ำไหม ไม่ได้ เฮ้ย นี่ อยู่นี่ เห็นแล้ว หยิบ โอเค โอ้ คุณเป็นใคร คุณคือใคร Who are you Who are you Who are you Oh my god โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ต้องเก็บแบตกี่อันนะ สามหรอ ตอนแรกก็เห็นใช้อันเดียวนี่ อุ้ย หล่อนล่านี้ บันทึกความรัก อืม ไปแล้วนะ โอเค ใส่ได้เลย ไป หนึ่ง ใส่ ฮะ ก็ มันต้องใส่ตรงไหน อ๋อ ใส่ตรงนี้เหรอ สอง แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ไหนอะ อันนี้ อ่า สาม ครบยัง ขาดอีกอันหนึ่งปะ สี่อันนี้ว่า อีกอันนึงมันควรจะอยู่ไหนอะ อุ้ย ทำไมตาแดงอ่ะ น่ากลัว โอเค อาจจะอยู่ในห้องครัวนะครับ เอ๊ะ หรือเปล่า ห้องครัวเราก็เพิ่งไปมานี่ อุ้ย ทำไมมีเศษอะไรก็ไม่รู้ลอย เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ตู้นี้เปิดไม่ได้ อะไรอ่ะ อ๋อ แมลง แมงวัน อ้าว อยู่ในตู้เย็น โอเค หยิบมาเลย โอเค ครบละ อุ้ย I U คำว่าเลิฟหล่น อืม เหลือแต่คุณกับฉัน เอิ่ม แปลกๆ โอเคเหลืออันนี้ใช่ไหม ใส่เข้าไป ชึบ เรียบร้อยเปิดเครื่อง มันคือเครื่องอะไร teleport เหรอ โอเคดาวน์โหลด เปิดประตูมิติเปิดใช้งานแล้วโอเคประตูมิติเปิดใช้งานเข้าไป โอ้ อุ้ย อุ้ยกลิช มันกลิชมันกลิช ถ่ายโอนข้อมูลเรียบร้อย What หมายถึงอะไรอะเฮ้ย
やっと会えたね。すっごく嬉しいよ。
ได้เจอกันแล้วฉันตื่นเต้นจัง
聞きたいことはたくさんあると思うけど、ほら、
ฉันรู้ว่าคงคงมีคำถามเต็มไปหมดเลย
見ての通りだよ。
ก็อย่างที่คุณเห็นนี่แหละฉันสร้างอุปกรณ์สุดวิเศษนี้ขึ้นมา
この特別な装置を作ったの。いちびょうでも早く
เพื่อพาคุณมายังฝั่งนี้
私のところに来てほしくて。でも、どういうわけか、
What แต่ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงดันไปโผล่ในเวอร์ชั่นอื่น
君がゲームの別のバージョンの中に入り込んじゃったみたい。
อ๋อ
その中で私は、あ、
ฉันก็เลย
話せば長くなるの。
แต่ว่าเรื่องมันยาวน่ะ
君に会えてよかった。
ยังไงก็เถอะฉันดีใจที่เธอมานะ ในที่สุดก็ได้อยู่ด้วยกัน โอ้ my god อ่า โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวผมขอหยุดตอนนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คิดเห็นยังไงก็ มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับเกมนี้ สำหรับผมก็เป็นเกมที่สนุกดีนะน่าค้นหาดี เดี๋ยวเอาไว้มาต่อกัน part หน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะฮะ ยังไงก็บ๊ายบายนะผม